สวัสดีครับทุกๆคน สำหรับชาวสวนทางภาคตะวันออกนะครับ ตอนนี้ก็จะได้เวลาของการทำดอกแล้ว ถ้าหากว่าสวนของใครนะครับ ต้นมังคุดเนี่ยได้ใบชุดที่สองแล้ว และใบชุดที่สองตอนนี้เป็นเพสลาดแล้วนะครับ ใบเป็นเพสลาดก็จะเป็นอย่างในคลิปนะครับ ก็คือใบกำลังจะแก่นั่นเอง สามารถที่จะหยุดมีเฮสูตรหนึ่งนะครับ และก็เริ่มฉีดมีเฮสูตรสามให้ได้เลย โดยการผสมมีเฮสูตรสามส่งเสริมการออกดอกในอัตราส่วนหนึ่งซีซีต่อน้ำหนึ่งลิตร หรือถ้าเป็นน้ำสองร้อยลิตร เราก็ผสมสองร้อยซีซีนะครับ ใช้ฉีดพ่นเหมือนเดิมก็คือฉีดพ่นใบลำต้นและก็ลงดินรอบๆโคนใต้ทรงพุ่มนะครับ ก่อนฉีดให้รดน้ำก่อน ถ้าดินเปียกอยู่แล้วก็ฉีดได้เลย จากที่เบียร์แนะนำให้ไว้หญ้านะครับ จากนี้เป็นต้นไปเนี่ยจะต้องตัดหญ้าให้เตียน เพื่อให้น้ำสามารถระเหยได้เร็วขึ้น ให้ดินแห้งได้ไวขึ้นนะครับ แต่ก็ไม่จำเป็นต้องกวาดโคน วิธีการกวาดโคนเนี่ยอาจจะเป็นของทางเคมีนะครับ แต่ถ้าใช้มีเฮเราไม่จำเป็นต้องกวาดโคนนะครับ ในส่วนของการรดน้ำให้กับต้นมังคุดระยะนี้นะครับ หลายๆสวนเนี่ยจะลดการให้น้ำลง บางสวนเนี่ยอาจจะให้น้ำห้าวันครั้งหนึ่งเลย ซึ่งก็ได้นะครับ การลดน้ำลงเนี่ยจะช่วยเพิ่มโอกาสในการออกดอกให้มากขึ้นได้ ทีนี้ในการฉีดมีเฮเนี่ยเราจะต้องรดน้ำก่อนฉีดใช่ไหมครับ ดังนั้นวันไหนที่เราให้น้ำก็ปรับมาให้ตรงกันกับวันที่ฉีดมีเฮสูตรสามตัวส่งเสริมการออกดอกนะครับ จะได้ไม่ต้องให้น้ำมากจนเกินไป ซึ่งโดยปกติแล้วสำหรับต้นที่มีความสมบูรณ์พร้อม มีการทำใบเตรียมต้นมาอย่างพร้อมเพรียงเนี่ย จะออกดอกหลังจากที่ฉีดประมาณ สี่ถึงหก ครั้งนะครับ ก็คือในระยะ หนึ่งถึงสอง เดือน และก็ยังฉีดต่อเนื่องไปจนถึงระยะดอกกลมนะครับ พอดอกเข้าระยะดอกกลมเนี่ยก็ให้หยุดการฉีดมีเฮสูตรสาม แล้วก็กลับมาใช้ผสมมีเฮสูตรหนึ่งบวกกับมีเฮสูตรสี่ ก็คือตัวสูตรหลักบวกกับสูตรขยายผลนะครับ เพื่อทำการเลี้ยงผลต่อเนื่องไปจนเก็บผลเลยนะครับ หากมีข้อสงสัยต้องการสอบถามหรือต้องการปรึกษารับคำแนะนำเพิ่มเติมจากมีเฮ ทักทางช่องทางต่างๆบนหน้าจอนี้ได้เลยนะครับ สำหรับคลิปนี้ไปขอจบไว้เท่านี้นะครับ แล้วพบกันใหม่ สวัสดีครับ